นนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่า กัลยา โหมดทอง ได้โพสต์คลิปวิดีโอความยาว สามสิบห้า วินาที เป็นภาพเหตุการณ์พระสงฆ์สามรูปและชาวบ้านกำลังช่วย ชายชาวต่างชาติหลังขี่รถจักรยานยนต์ พุ่งลงไปในบ่อน้ำข้างวิหาร หลวงปู่ทวดก่อนที่พระลูกวัดและชาวบ้านช่วยกันยกรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อ ฮอนด้า คลิกสีเหลือง ขึ้นจากบ่อน้ำอย่างทุลักทุเล ขณะที่คนขี่เป็นชายชาวต่างชาติ ชาวดูไบอยู่ในสภาพเนื้อตัวเปียกโชกไปทั้งตัว โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำเอาชาวบ้านพาลูกวัดฮากันท้องแข็ง แม้แต่แฟนสาวชาวดูไบที่มาด้วยกันก็อดขำไม่ได้ ซึ่งผู้โพสต์อย่างระบุข้อความว่าคุณพระช่วยของแท้หนึ่งวันพันเหตุการณ์ เหตุเกิดที่วัดใหม่สำราญหรือวัดเกาะล้าน หมู่เจ็ด ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังจากมีการโพสต์ข้อความก็มีผู้เข้าไปแชร์โพสต์เป็นจำนวนมาก สำหรับบ่อน้ำดังกล่าวตั้งอยู่กลางวัดเกาะล้าน โดยเป็นบ่อเลี้ยงปนอยู่ติดกับวิหาร หลวงปู่ทวด โดยขนาดบ่อมีความกว้างยาว สี่จุดห้า สี่จุดห้า เมตร ลึกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร หรือเท่ากับระดับเอว ซึ่งคนเกาะล้านจะเรียกบ่อดังกล่าวว่า บ่อน้ำหลวงปู่ทวด ด้านหน้าบ่อ มีองค์ท้าวเทพสุวรรณองค์ใหญ่ยืนเด่นตระหง่าน ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับนางกัลยาโหมดทอง เจ้าของคลิปวิดีโอ และเป็นหัวหน้ากู้ภัย จุดเกาะล้านของมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา เล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา หลังจากที่ตนเองกลับมาจากไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติบนเกาะล้าน พอกลับมาถึงในวัดก็เห็นคู่รักนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่อนข้างน่าจะมีฐานะ เข้ามาในวัดโดยฝ่ายหญิงได้ลงมาถ่ายรูปวัดและองค์ท้าวเทพสุวรรณ ส่วนฝ่ายชายขี่รถจักรยานยนต์วนไปมา จากนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจู่ๆ ผู้ชายก็บิดเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์ พุ่งลงไปในบ่อน้ำหลวงปู่ทวดจนทุกคนรวมถึงพระต้องรีบวิ่งไปช่วย แต่พอไปถึงปรากฏว่าชาวต่างชาติกลับไม่อะไร เนื้อตัวเปียกโชกและมีท่าทีเขินอาย ส่วนแฟนสาวที่มาด้วย เมื่อเห็นแฟนหนุ่มก็หัวเราะไม่หยุด พร้อมทั้งยังขอถ่ายรูป ส่วนรถจักรยานยนต์ พระสงฆ์และชาวบ้านก็ต้องรีบมาช่วยกันยกขึ้นจากบ่อน้ำอย่างทุลักทุเล นอกจากนี้หลังจากที่ช่วยเหลือเสร็จสิ้น คู่รักชาวดูไบก็พยายามมาขอโทษ ว่าไม่ได้มีเจตนา ส่วนรถรถจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุก็เป็นรถที่เช่ามาจากคนบนเกาะ ซึ่งได้รับความเสียหายน้ำเข้าเครื่อง ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวยังสร้างเสียงหัวเราะให้กับชาวบ้านและพระลูกวัดเป็นอย่างมาก
ส ตรงนั้นมันเป็นบ่อบ่ออะไรกับเป็นบ่อเลี้ยงปลาเหรอครับ
พอถามแล้วเขาเขาก็ไป อ่าเป็นบ่อ ที่เอ่อมีหลวงปู่ทวดอยู่อะค่ะ
อ๋อเป็นบ่อวิหารหลวงปู่
มีบ่อมีน้ำมีน้ำอยู่สองข้างเอ่อพระเอ่อหลวงปู่ทวดอยู่ในกลาง
อืม
แล้วก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณอยู่สององค์ ตรงนี้ก็จะเป็นพระสังกัจจายติดติดกันนั่นแหละเดี๋ยวจะถ่ายภาพให้ดูเป็นวิดีโอให้ดูนะคะสั้น
อืม อืมครับ คือเขาบอกไหมว่าเขาทำไมเขาถึงประสบอุบัติเหตุอย่างนั้นนะครับ
ๆอ๋อไม่ค่ะเป็น ขำอย่างเดียวเขาหัวเราะอย่างเดียวเขาก็ขำเหมือนกันแหละเขาก็ขำ
เขาขำเขาไม่ได้บอกเลยเหรอว่าทำไมเขาไม่เห็นเหรอว่าตรงนั้นมันมีบ่อน้ำ
อ๋อ เขาไม่คิดว่าเขาจะล่วงมากกว่าเห็น
คืออยู่ดีคันเร่งมันบิดลงไปเองเลยเหรอครับประมาณนั้นเหรอ
เขาไม่ เขา ไม่เขามันเป็นตรงนี้มันจะเป็นเนินนิดนึงตรงที่เอ่อหลวงปู่ทวดอ่ะ
ครับครับ
อ่ามันอ่ามันจะเป็นเนินนิดนึงเนินนิดนึงน่าจะบิดลงไปเลยอ่ะเพราะมันอยู่ใกล้กันน่าจะ
อ๋อมาจอดรถรอแฟนถ่ายรูป
ไม่เขาขี่รถเล่นๆนั่นแหละไม่ได้เร็วอะไรหรอก
อ๋อก็ขี่วนตรงแถวนั้นก็คือก็คือชมชมขี่วนชมวัด
มัน เออมันเล่นๆนั่นแหละแต่มันเอิญ เออชมวัดใช่ชมสถานที่
อ๋อขี่รถชมวัดอืม
ใช่ใช่
อ๋อก็เลยแต่พลาดลงไปบ่อยๆเลย
แล้วก็
อ๋ออืม
<laughs> นั่นแหละ เขาก็ขำแฟนเขาก็ยืนหัวเราะอยู่เขาก็ขำต่างคนก็ต่างขำแหละ
อ๋อ อ๋อคือคนที่เห็นในการนั่งขับหมดเลย
คือ ใช่
แล้วรถเขาเป็นไรไหมตัวตัวตัวเขากับตัวรถเป็นไรไหมฮะ
ทุกคนก็ขำ โอ้รถรถอ่ะไม่ไม่ติด พอยกขึ้นมาน้ำเต็มเต็มเบาะเลยใต้เบาะเปิดออกมาน้ำเต็มเลยอ่ะ
อ๋อรถเขาเลย อืมเช่ารถมา
เออ